สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู ต้มยานะครับ ต้มสมุนไพรรับประทานนะครับ มาดูกันครับว่า เป็นสมุนไพรอะไร
ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาต้ม สมุนไพรนะครับ สมุนไพรที่ ช่วยบำบัดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สมุนไพร ต้น ป่าช้าเหงานะครับ หรือหนานเฉาเหวยนะครับ ก็จะนำนะครับนำนำใบนะครับนำใบหนานเฉาเหวยหรือป่าช้าเหงานะครับ ทำความสะอาดดีๆนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ก็จะมีส่วนประกอบนะครับ อันนี้คือเป็นใบเตยนะครับ เป็นใบเตยนะครับ ครับ ก็จะนำไปต้มนะครับ เพื่อรักษา เพื่อรักษา อาการของ ภายในร่างกายนะครับ ช่วยแก้ การอักเสบนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดความดันโลหิตสูงนะครับ ช่วย ขับปัสสาวะนะครับขับปัสสาวะ ให้ฉี่ให้เยี่ยว คล่องนะครับ ขับนิ่วนะครับ อันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นใบหนานเฉวยนะครับเป็นใบหนานเฉวย ห้าใบนะครับ ห้าใบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะครับเป็นใบเตย ห้าใบเหมือนกันนะครับ ห้าใบใบเตยหอมนะครับก็จะนำมาต้มนะครับ ก็จะนำมาต้มนะครับ นำมาต้ม ให้เดือดประมาณสัก สามนาทีนะครับสามนาทีแล้วก็จะ นำน้ำนะครับน้ำน้ำที่ต้มมารับประทานนะครับ เช้าเช้านะครับ หนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งแก้วใหญ่นะครับ ครับก็จะนำ มาต้มนะครับ ไปลงหม้อนะครับ นำมาลงหม้อต้มนะครับนี่ครับหม้อก็กำลังเดือดอยู่นะครับต้มลงไปนะครับ นะครับต้มลงไปนะครับ ก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่ง ให้ให้ ประมาณสักห้านาทีนะครับประมาณสักห้านาทีแล้วก็จะนำ น้ำมารับประทานนะครับ ก็รอประมาณสักห้านาทีนะครับ ครับนี่ก็เป็นใบป่าช้าเหงานะครับ ใบป่าช้าเหงาต้มนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาต้ม ประมาณ ห้านาทีนะครับก็จะได้ออกมาเป็นสีแบบนี้นะครับ พร้อมรับประทานนะครับ ก็จะต้ม คู่กันกับใบเตยหอมนะครับต้มคู่กันกับใบเตยหอมนะครับ ก็จะได้เป็น ตัวยาที่พร้อมรับประทานนะครับ เป็นใบหนานเฉวยต้มนะครับ กับใบเตยหอมนะครับ จะออกก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้นะครับ พร้อมรับประทานครับ ช่วยแก้โรคเบาหวานนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดความดันโลหิตสูงนะครับ แก้อาการอักเสบของร่างกายนะครับ ขับนิ่วขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ ต้นใบเตยหอม และก็ ต้นหนานเฉวยหรือป่าช้าเหงานะครับ เอามาต้มรวมกันครับ อย่างละห้าใบนะครับ อย่างละห้าใบนะครับ นะครับ ก็ลอง เอามาทำรับประทานดูนะครับ เพื่อช่วยบำบัดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ รับประทานได้เลยนะครับ สวัสดีครับ